ครับสวัสดีครับมาพบกับทัศนวิจารณ์ รายการศึกมวยไทยเจ็ดสีประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คู่มวยก็มีดังนี้ คู่แรกนี้เป็นการพบกันระหว่างเพชรพนมลูกเจ้าพ่อกุมภกัน จะพบกับเป๊กปตททองทวี จะชกกันในพิกัด หนึ่งร้อยหก ปอนด์ มวยคู่นี้ ยังดูว่าเจ้าเพชรพนมลูกเจ้าพ่อกุมภกันนี้เคยเอาชนะมาได้ในครั้งก่อน ครั้งนี้น่าจะใช้ลูกจังหวะฝีมือครบเครื่อง เข่าด้านหน้าดันแทงเสียบจังหวะฝีมือครบเครื่องน่าจะเอาชนะ เจ้าเป๊กปตททองทวีที่ดูว่าเป็นมวยจังหวะฝีมือ จังหวะเตะต่อยแต่ยังดูว่า เป็นมวยที่แพ้บ่อยความมั่นใจจะน้อย ความแข็งแรงแข็งแกร่งไม่เท่าไหร่จึงให้เจ้าเพชรพนมลูกเจ้าพ่อกุมภกันน่าจะเอาชนะได้ คู่ที่สองของรายการเป็นการพบกันระหว่างโดมทองลูกเจ้าพ่อโลงต้มจะพบกับไฟป่าจอพัทยากีฬาสยาม ในพิกัด หนึ่งร้อยสิบ ปอนด์มวยคู่นี้ยังดูว่าเจ้าโดมทองลูกเจ้าพ่อโลงต้มนี้น่าจะใช้ลูกจังหวะฝีมือครบเครื่อง มีเข่าปั้มตี กระดูกมวยที่ดีกว่าน่าจะเอาชนะเจ้าไฟป่าจอพัทยากีฬาสยามที่ดูว่าเป็นมวย จังหวะเตะต่อยจังหวะฝีมือครบเครื่อง แต่ยังดูว่าน่าจะแพ้ลูกเข่าให้กับเจ้าโดมทองลูกเจ้าพ่อโลงต้ม คู่ที่สามรองคู่เอกของรายการเป็นการพบกันระหว่างเอกลักษณ์สอสมานกามินจะพบกับปตักเพชร วี เค เขาใหญ่ จะชกกันในพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบ ปอนด์มวยคู่นี้ยังดูว่าเจ้าเอกลักษณ์สอสมานกามินน่าจะใช้ลูกมีหมัดมีศอกเข่าปั้มตีเข่าแหลมแทงเก็บเข่าดันหน้าดันแทงเสียบ เข่าบูดุดันน่าจะเอาชนะเจ้าปตักเพชร วี เค เขาใหญ่ที่ดูว่าเป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องอาวุธหลากหลาย มีหมัดมีศอกจังหวะตีต่อยเข่าปั้มตีแต่ยังดูว่า น่าจะแพ้เพลงเข่าให้กับเจ้าเอกลักษณ์สอสมานกามิน ที่ดูว่าความ บูสู้ทรหดบูสู้ห้ายกน่าจะใช้ลูกเข่าปั้มตีเอาชนะได้มาดูคู่ที่สี่คู่เอกของรายการเป็นการป้องกันแชมป์เวทีช่องเจ็ดสีเป็นการพบกันระหว่าง เจ้าแบทแมนออัจฉริยะ หรือเจ้าเหนือธรณีสามสายวิเศษสุขจะพบกับนักรบแฟร์แท็กจะชกกันในพิกัด หนึ่งร้อยสามสิบห้า ปอนด์มวยคู่นี้ยังดูว่าเจ้าแบทแมนออัจฉริยะนี่น่าจะใช้ลูกจังหวะฝีมือครบเครื่อง เหลี่ยมเชิงดีคอยเก็บคอยกันคอยโต้ น่าจะใช้ลูกเหลี่ยมเชิงที่เหนือกว่าน่าจะเอาชนะเจ้านักรบแฟร์แท็กที่ดูว่าเป็นมวย มีหมัดมีศอกเข่าปั้มตีเข่าดันหน้าดันแทงเสียบแต่ยังดูว่าเป็นมวยที่ โดนหนักๆมักจะยอมอยู่เสมอและก็ขาไม่ค่อยดีโดนหมัดโดนศอกไม่ค่อยได้จึงให้เจ้าแบทแมนออัจฉริยะน่าจะเอาชนะป้องกันแชมป์ได้สำเร็จ มวยชอบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เพชรพนมลูกเจ้าพ่อกุมภกัน และมวยชอบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เอกลักษณ์สอสมานกาเมนคู่ที่สาม